นมัสการครับผมอาจารย์ครับผม
ค่ะนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรโอ้เจริญอีกแล้ว มาบางหนึงก็เว้ากันบางหนึงอีกแล้วก็ยังเอาอีกอยู่บัดนี้เฮ็ดจังไดอีกบัดนี้
เอาพระอาจารย์คือว่ามีหยังสิเว้าสู่ฟัง
คือเว้ากันจบบางหนึงหั่น จักผู้ใดเว้าจักเที่ยได้ว่าสิเว้าสู่ฟังบ่ได้เคยเว้าจักเที่ยได้คำว่าสิเว้าสู่ฟัง อันตอนรอดเข้ามาก็มาเว้าโลดว่าโอ้ยจังคือว่ามีเรื่องจังซั่นไปเว้าเองเออเองอ๋อหมด
เอ้าพระอาจารย์ครับมื้อเช้านี่โทรหาโทร
โทรหาแจกผ้าไปธุระ
สามสาย
แจกผ้าไปธุระ
จะให้ไปธุระ
เออ
บ่ได้บ่ได้โทร
บัดนี้บอกออกมาเร็วๆเด้อฮอด4โมงก็ยังบ่โผล่เข้ามาอยู่
ผม
ได้ไปเองอันนี้บัดนี้
ผมเข้ามาตอนสามโมงห้าสิบ
โอ้ยออกไปแล้วนะ
สามโมงห้าสิบ
ออกจากวัดน่ะเก้าโมงห้าเก้าโมงสี่สิบห้าพุ่นจุดฮอดพุ่นแล้ว
อ๋อ
แต่เบิ่งเด้อคิดในใจแต่เบิ่งเด้อซั่นกูออกไปพอดีมันเข้ามาแน่นอนว่าซั่นดอกแม่นอีหลีวะนี่โอ้ยว่าซั่นดอกก็น้องบอกเขามาแต่เช้าเลยว่าซั่นดอกก็บ่เข้ามาเนี่ย
พอดี เอาก็เฮ็ดธุระปะปังบ่ทันแล้วครับอาจารย์
โอ้ย ธุระปะปังบ่แล้วก็ฟ้าวมาลงเปียงบัดยามจากกันนี่คืออยากเร็วจังซั่นน่ะ
คือได้ยินว่าฝันดีค่ะอาจารย์
กำลังจมให้คนมีโชคอยู่
ฝันอีกแล้วบ่
เอาผมก็
กันยามว่าอาจารย์ฝันดีบ่นี่คือจังเว้าเร็วๆคือจังได้โพดบ่เว้าได้เร็วจึงมาเขียวเขียวเขียวแต่ซั่นดอกบัดยามเฮาเอิ้นโทรมาหามาพาไปนั่นนี่คือจังยืนยากแท้
คันพระอาจารย์โทรหานี่ผมคิดอย่างเดียวเลยดิครับบ่ได้คิดว่าสิไปพระอาจารย์สิไปธุรงธุระ
โอ้ย ฟังแล้วแล้วนี่พระอาจารย์ซอกปั๊บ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 โทรไปหามันก็สิว่าโอ้เพิ่นสิเป็นว่าเพิ่นมีของดีนี่เนาะสิว่าเดิเนาะ
คิดว่าพระอาจารย์นี่ฝันดีอีกแล้วล่ะอย่างเดียวเลยที่ผม
มันก็ครับมื้อวานก็ลงแล้วบ่แม่นมื้อวานก็ให้แล้วบ่แม่นบ่
แม่นครับ ให้ว่าเด็กน้อย15คนนี่ ที่ว่ามาขอเงินพระอาจารย์เนาะ
อืม
มื้อแรกมามาขอคนละ15บาท ให้ไปแล้ว15บาท ขึ้นรุ่นมาขึ้นต่อมามาอีก บอกว่าบ่พอมาขอเพิ่มอีกผู้ละ15บาท บาดนี้ผมหลังจากลงคลิปพระอาจารย์มื้อคืนนี้ผมไปนั่งคิดอยู่บ้า ถ้ามาขอสามมื้อซ้อนนี่ผมสิเฮ็ดจั่งใดอยู่น้อ
อืม
ถ้ามาฮอดสามมื้อซ้อนซั้นเดะ
ไม่ เฮ็ดจังไดอยู่
ผมคิดว่าผมผมลุ้นอยู่เดะว่าจะมาฮอดสามคืนซ้อนบ่
เอาถ้ามาสามมื้อซ้อนไปอยู่พี่ภาษาให้บ่
โอ้ยก็บ่ไปแล้วเนาะครับ
เอาเพื่อที่จังจังได๋ซั่นน่ะ
คือมืดแท้หน้าจอนี่
เฮ็ดให้แหน่
โอ้ยเนาะ
มันมันก็บ่หลายดอกสิเว้าฟังโลดนั่นล่ะเมื่อคืนมาอีก
นั่นเห็นบ่
มาแต่ว่าบ่ได้มาขอเงินเดะมาเมื่อคืน มาก็มาลูบพากันลูบท้องอิ่มอิ่มหลายขอบคุณหลายๆครับว่าซั่น
โอ้ยว่ามาขอเงินนี่ขอไปกินก๋วยเตี๋ยว
จักสิกินหยังเขาแล้วเนาะแม่นบ่สิขอที่แรกก็สิบ่พอตัวเนาะ
15 บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เดะครับผม ถ้า 30 บาทซื้อได้อยู่
เอ้า จักแล้วไปรู้จักเขาเนาะเอาอยากรู้จักบ่
อยากรู้จักแหล้วครับอาจารย์
คันอยากรู้จักเด็กน้อย 15คนไปอยู่นำเขานั่นตัว
โอ้ ย โอ้ยเนาะโอ้ยสร้างว่า
เอาก็แม่นตัว
ขยะก็มี
โอ้ย
รถสิจอดแล้วคนเอาหนี
พระอาจารย์มาถามเขาบอกครับว่าไปกินหยังมา
บ่บ่ถามก็ว่าเขามาขอบคุณว่าผมอิ่มคักแล้วว่าซั่น
อิ่มแล้ว
อืม
ได้ไปผู้ละ30 บาทนี่อิ่ม
อืมคนละ15บาท คนละ15บาทสองเที่ย
อ๋อ เอาก็เป็น 30 ตัวครับ
นั่นล่ะ
เป็นขึ้นที่ใช่ไหม
คนมีโชคเฮ็ดให้คนไขว้เขมาพากันยิ้มมาพุ่นเดหน้าตาสดชื่นตั่ว
ครับ
มาขอมาขอบคุณว่าเราอันนี้ให้อิ่มแล้วอิ่มคักแล้วว่าซั่นเขาก็เว้าส่ำนี้ล่ะก็จบเขาก็ว่าซั่นหมู่ผมกับหมู่ผมสิลาเด้อครับ ปู่ซี้นะ มันก็ไปออดๆโลดเนี่ยหั่น
มาลูบท้องมามาทั้ง 15คนคือเก่าบ่ครับ
บ่แม่นมันรู้ตัวมันมาก็มันมันมาขอบคุณน่ะคำมันเฮาตีง่ายๆว่ามา
เฮาคือบ่เบิ่ง
มาขอบคุณว่ามันมันนั่นอิ่มแล้วหั้นนะ
ครับ
คือมาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสน่ะ
มาทั้งมาทั้งมาหมดทุกคนบ่ครับ
มาหมดทุกคนนั่นน่ะ
อืม
นั่นล่ะ มันก็แต่ว่าก็พอดีแล้วก็ย่างมาเบิ่งน่ะว่ามันคือย่างออกมาพี่ข้างนอกพี่ล่ะ
อ๋อมื้อนี้กล้าออกมาแล้ว
อืมเพราะว่าเขา
มื้อนี้พระอาจารย์
เขาอิ่มเขาอิ่มแล้วเด้
กล้าออกมาย่างส่องเบิ่งหน้ากุฏิ
อืมยังบ่
เห็นหยังบ่เห็นหยังบ่ครับพระอาจารย์
บ่แล้วสิเห็นหยังเห็นแต่ไฟเปิดเท่านั้นตั่ว
อ๋อ
ไฟเปิดทางขึ้นเปิดเท่านั้นตั่ว
ครับ
บ่นี่มันตื่นขึ้นมามันหิวน้ำนะก็เลยออกมาเอาน้ำ
ครับ อือฮึ
บ่มีหยังมีส่ำนี้ล่ะ
ฝันส่ำนี้ติเขาสิว่าจั่งใดน้อบาดนี้
อืมสิว่าหยังกะดอกกะเดี้ยแท้เนาะ
อิ่มแล้วนะครับ แต่ว่า 15 บาท เอาไปตอนแรกบอกว่าซื้อบ่ได้ เอ๊ยมันบ่พอนะครับ มาขออีก 15 บาท ผมก็นิ่งนำ30 อยู่เดะครับพระอาจารย์ครับ
เอ้าก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่สิไปเฮ็ดจั่งใดเอาแหล้วเนาะอันนี้คือเว้าให้ฟัง อันที่เว้าให้ฟังบ่ได้ว่าสิเฮาสิตีเป็นเลขนี่นี่น่ะ
อ๋อ
เฮาเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
ว่าเขามาขอจั่งซั้นขอจั่งซี้เฮาบ่เคยเว้า30จักเที่ยแต่คนมีโชคเอาอยู่นี่ตอนตอบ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 แต่30อยู่หั่นล่ะ
ผมก็จับบวกกันเนาะ
อันนี้ก็แล้วแต่ไผแล้วอันนี้เพราะว่าเขามามามาจังซี่เฮาก็
ก็ว่า
ครับ
อันพระอาจารย์ก็ได้บอกให้ฟังจังซี่
ครับ
ตามจังซี่ แล้วแต่ไผจะไปคูณหยังบวกกันก็แล้วแต่ไผสิเฮ็ดจังไดก็สร้างซั่นดอก
อืม ครับ อยากบวกลบคูณหารก็แล้วแต่
เอออยากจังไดก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้คือเว้าความฝันให้ฟังอะนะ
โอ้ ครับ
เอาคนมีโชคตัวคนเว้าว่าอยากได้ยินความฝันบ่แม่นบ่
เอ้า บัดนี้สิขอความคิดเห็นจากเซียนๆจักหน่อยซะดอกบัดนี้ครับพระอาจารย์
เออ
อั่น เซียนน้อยมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดแหน่น้อ
อัน
ความฝันพระอาจารย์นี่
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวถามเซียนน้อยเถาะเด้อ
เซียน
เซียนน้อยบ่ได้ฟังว่าหั่น
เอ้า บ่
ข้ายากข้าอันนี้
เอ้า
เอ้า เซียนน้อยบ่ได้ฟัง
ถามถามลองถามป้าออป้าอุเบิ่งดู
ป้าอุป้าออคิดว่าจั่งใดครับ
คิดว่าบวกกันแล้วกันมาดูหลายบวกบ่ซั้นน่ะคนมีโชค
เด็กมา 15คน เด็กน้อยนี่มา15คน มารอบแรกมาขอเงิน15บาท ให้ร้อยหนึ่งก็บ่เอา ให้20ก็บ่เอา สิเอา15บาท บัดนี้คืนที่สองมาอีกบอกว่าบ่พอ15บาทนี่มันบ่พอ มาขอเพิ่มอีกคนละ15บาท ล่าสุดเมื่อคืนนี้บอกว่ามาขอบคุณ อิ่มแล้ว
คันเจ้อุ๊ก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ ว่าสิบห้าบาทบ่พอ ต้องเอาไปตัวเดียวกันล่ะ คะนิ่งตัวเดียวกัน
คะนิ่งตัวเดียวกัน
แม่น เพราะว่ามันบ่พอเดะ บ่พอคือบ่อยู่เดะ
15 ติ ครับ อืม คะนิ่ง30 คือกัน
แม่น
ก็ก็แล้วแต่ไผสินั่น
เจ้อุกับคะนิ่งนำ30นะครับตะงิดตะงิดนะครับ แต่ว่าป้าออนี่คือสิบ่มักดอก30เพราะว่าเลขป้าออบ่มี30
เอ้า บ่ได้เกี่ยวว่าผู้ใดของผู้ใดมีบ่มีสามศูนย์ แต่ว่าตามวิเคราะห์ตามความฝันที่เด็กน้อยมาหาเดะ
อ๋อ ครับ วิเคราะห์ตามความฝันเด็กน้อยมาหาอ๋อๆๆๆ
แม่น มาทีแรกมาขอแล้ว เอ้าว่ามันสิแล้ว
ครับ
ยังกลับคืนมาอยู่ว่ามันบ่พออาจารย์
อ
แม่นบ่ซั้น
ืม ครับ
บัดเอาให้สิบห้าบาทอีกแล้วมันบ่ครบบัดนี้ว่าพอแล้วมาขอบคุณ
ครับ
โอ๊ย คืออิ่มแท้แม่นบ่ซั้น
อ๋อ ครับผม
อิ่มนั่นล่ะ ตามวิเคราะห์
ประมาณนั้น
วิเคราะห์ตามฝันบ่แม่นหัวล้านลื่นคูเดะ
บ่ตาม จะว่าตามฝันมันบ่เขาบ่ได้ว่าพอแล้วดิเขามามาคืนนี้สักว่าเขามาอ่าเขาว่าอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ก็แม่นตั่วก็คืออิ่มแหม
นั่นน่ะ เขามาขอทีละ 15บาทน่ะ
มาทีแรก ค่ะ
ครับ อิ่มแล้ว
ก็นั่นน่ะ
มาทีแรกบอกบ่พอเดะ
มันเป็นหยังกันคันสิเว้าคันสิว่าเว้าตีเป็นตีเป็นตัวหวยแม่นบ่
ครับ
คิดจังได๋ก็บ่เว้าร่วมกันน่ะนะ
อ๋อ ครับ พระอาจารย์จะบ่รวมกันเลย
มันบ่พอ
เพราะว่าคนเด็ก
เพราะว่าให้เหรียญให้แบงค์ซาวเขาก็บ่เอาให้หยังเขาก็บ่เอาจังซี่นะ
อือตั่ว
แบงก์ร้อยก็บ่ให้ร้อยหนึ่งก็บ่เอา
อืม เขาจะเอา15บาทเท่านั้น
ก็สิบห้าบาท
อืม
คนละ15บาทเท่านั้น
คันว่า
มื้อลืมคือมาอีกซั้นอาจารย์ คือว่าบ่พอ
อันนั้นบ่ก็แล้วแต่มือเขาว่าคันบ่พอเขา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 บ่ขอเพิ่มอีกคันในในความคิดพระอาจารย์นี่นี่เขามาขอตัวเก่าอีกนี่ขอสัก15บาท
อืม ก็สิบห้าบาทก็ไปรวมกัน
เอาแบงค์ 20 ให้อีกเขาก็บ่เอาอีกคันนี้
บ่เอามันเกินค่ะ
เออเขาก็แล้วแต่15บาทเอาเหรียญ
อืม
ค่ะ
10กับเหรียญ5 เท่านั้นน่ะ
ค่ะเอาตอนนี้ความคิดเห็นบ่ตรงกันแล้วค่ะ
เอา
นั่นน่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
อ่า ถือว่าเป็นการ อ่าแสดงความคิดเห็นเนาะ
สิเถียงเอาเลข
ค่ะ
เป็นการคิดวิเคราะห์ซื่อๆครับผม แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าตามความคิดของอาจารย์ไข่ อาจารย์คิดว่าบ่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นครับ
นี่คือ
เด็กน้อย 15 คน
อืมคือเกี่ยวกับความฝันที่เว้าให้ฟังเท่านั้น
ขอ 15 บาท มารอบที่สองก็มาขอ 15 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าคนมีโชคจะไปคิดคำนึงคะนิ่งหา 30 พระอาจารย์ก็ว่าแล้วแต่ว่าซั่น
เอาก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังว่าเว้าความฝันให้ฟังเนาะผมบ่ได้ว่าสิตีเป็นตัวเลขจังซี่นะก็เว้าความฝันให้ฟังจังซี่นะ
ครับ
อะไร
เอาง่ายๆนะครับให้ว่า
ก็แล้วแต่ไผสิตีเอาพิจารณาเอาโลดจังซี่นะ
ครับ ถ้าพูดถึงกับเด็ก
แต่ว่าอืม
15 คนมา 3 คืนซ้อน
แต่ว่า ก็มีคนคอมเมนต์อยู่ดอก เขาก็15คูณ15พุ่นล่ะ
ครับ
อย่าคูณเถาะ บวกซะ
เอ้าก็มีแต่ว่าเอ้าก็ยังว่าแต่ละคนบ่คือกันข้อยนี่ข่อยอ่านในคอมเมนต์เขาก็
ค่ะค่ะ ค่ะ หมายถึงหมายถึงค่ะ
คูณกัน ถ้าข่อยบอกพระเจ้าว่าอย่าเอาไปร่วมกันพระเจ้าก็ร่วมกันซั่นน่ะ
ค่ะ ไม่ได้รวม แต่ว่าออกไม่พอ
นั่นน่ะแม่นบ่ซั่นน่ะ
ถ้าให้ยี่สิบเพิ่นว่าเกิน ซั้นเดะ
เอาเอา
ก็สิ
เขาบ่ได้ว่าเกิดจักเที่ยเขาบ่เอา
อันนั้นตั่ว นั่นล่ะคือมันเกิน
นี่ล่ะฟังฟังความฝันบ่ถือมันเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องฟังความฝันดีๆจับดีๆดิว่า เขาว่าบ่เขาบ่ได้ว่าบ่เกิน เขาบ่ได้ว่าเกินจักเที่ยนะเขาว่าบ่เอา
ค่ะ นั่นแหละ
นั่นน่ะ เขาจะแค่15บาทเท่านั้น
ค่ะเอาแค่สิบห้า
เอาแบงค์20ให้เขาก็บ่เอาจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เขาเอาเหรียญ10กับเหรียญ5เท่านั้น
ค่ะ
ครับ เอาที่จริงมันก็บ่มีหยังดอกครับ
นั่นน่ะ
ที่คุณวิโชคเว้าหลายๆนี่คือเพราะว่าเวลา
อืมมันคนมีโชคสิรอให้พระอาจารย์
บ่ได้เวลา
เพราะว่าเวลามันบ่ได้
อืม
เอาโอเคครับผม อ่าพระอาจารย์กับคนมีโชคที่จริงก็คิดคือกันล่ะครับ
เป็นได
นะครับ คิดว่า
เลขลาว
หนึ่งห้านั่นล่ะสามคืนซ้อน
บ่ได้คิดว่าอันหนึงอะฟังคำความฝันต้องฟังจับดีๆนี่บ่แม่นว่าสิไปอันนั้นนี่จับเพิ่นเว้าดีๆความฝันน่ะนั่นน่ะ
ครับ ครับ
บ่แม่นสิไปตีรวมแล้วก็เดี๋ยวจะสิตีรวมอันนั้นจักไปตีเอา อันนี้คือเว้าให้ฟังหั้นนะ
ครับ บุญไผบุญมันเนาะครับเนาะบางเทื่อครับบ่แน่ดิออกมาอาจจะเป็น
เออ
530อีหลีก็ได้ อันนี้คือบ่มีผู้ใดฮู้
ก็แล้วแต่นั่นมันแล้วแต่ไผสิตีเอาโลดจังซี่นะอืม
นะครับ บุญไผบุญมัน คือว่าหั่นล่ะ แต่ว่าก็นี่ล่ะครับพระอาจารย์เพิ่น เว้าสู่ฟังส่ำนี้ครับ เด็กก็มี 15 คน มาขอตังค์รอบแรกก็ขอคนละ 15 บาท มาขอรอบที่สองก็ขอ 15 บาท มารอบที่สามขอบคุณมากพระอาจารย์มาขอบคุณนะครับให้ว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วในสิ่งที่เขาจะไปเฮ็ด
อืม
นะครับ
นั่นล่ะ
อ่ะโอเคครับผมบัดนี้ก็
ไม่สวยคือกัน
สิกลับบ้านก่อนเด้อครับ ผมพระอาจารย์ครับ
นั่นเห็นบ่ ถ้ามันได้มันฟ้าวกลับเห็นบ่คันเฮาเอิ้นมาว่าซั่นโลด